ครับสวัสดีครับสมาชิกสวนทุเรียนมือใหม่ วันที่ 4 ของการปลูกทุเรียนนะครับผ่าวิกฤต ฤดูหนาวนะครับเช้านี้ก็ 14 องศานะครับ ของอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์ หลังจากที่รดน้ำผม รดน้ำตั้งแต่ตี 5นะครับก็ที่เป็นทุเรียนใหม่ทั้งหมดนะครับ 10-20 ต้นด้วยกัน ก็แล้วเสร็จนะครับลักษณะของการรดนะครับของวันที่ 4 หลังจากการปลูกได้ 4 วันนะครับก็คือรดเข้าที่โคนนั้น 1 นาที แล้วก็นอกเบ้า 2 นาที ส่งพุ่มที่ปลายส่งพุ่ม 3 นาทีแล้วก็บริเวณรอบๆส่ง โคนนะครับ บริเวณรอบๆนะครับ 4 นาทีรวมแล้ว 1 โคกผมใช้เวลา 10 นาทีนะครับ ก็ผม รดนะครับผมรดเช้าเย็นนะครับ ผมรดเช้าและ รดช่วงเย็นด้วยนะครับ ถามว่าทำไมจึงรดทั้ง2 ครั้งเหมือนปลูกผักครับสัปดาห์แรกนะครับผมจะใช้รดทั้ง2 วัน โดยมีเหตุผลประกอบอย่างนี้นะครับว่าโคกนี้นะครับมันเป็นโคกใหม่ซึ่งมันยังไม่อิ่มน้ำนะครับยังไม่อิ่มน้ำดินยังไม่อิ่มน้ำนะครับผมต้องการลดเพื่อให้โคกนี้มันมีความชื้นทั้งหมดนั่นคือประเด็นที่1ประเด็นที่2ดินที่อยู่ข้างล่างลึกนะครับถ้าเรา รดน้ำไม่เปียกพอมันจะสร้างความระอุนะครับไอน้ำมันลงไปมันอาจจะถึงแค่ครึ่งเดียวนะครับเนื่องจากว่าดินด้านข้างผมสังเกตดูมันยังเป็นแห้งๆอยู่นะครับนั้นแสดงว่าน้ำยังซึมเข้าสู่อนุ มูหรือ เม็ดดินนะครับเม็ดดินทุกเม็ดมันยังไม่เปียกความชื้นยังไม่พอนั่นเองผมจึงลดทั้งเช้าทั้งเย็นเพื่อให้โคกเนี่ยมันอิ่มน้ำครับ ภายใน1 สัปดาห์ก็จะลดเช้าเย็น ส่วนหลังจากถัดนั้นไปนะครับถัดจากนั้นไปแล้วผมจะลดเพียงเช้าอย่างเดียวนะครับในสัปดาห์ที่2ที่3ที่4จนครบ1 เดือนผมจะลดเช้าอย่างเดียวนะครับนั่นคือวิธีการลด สิ่งที่ สังเกตได้เห็นนะครับผมจะพาเพื่อนสมาชิก มาดูเช้านี้นะครับ4 วันผ่านไปสังเกตเห็นนะครับเพื่อนสมาชิกสังเกตตรงที่ปลายนี้นะครับ ปลายนี้นะครับ วันแรกๆนะครับมันจะงอมากกว่านี้นะครับเนื่องจากว่าเขาเฉานะครับเขาจะงอประมาณนี้นะครับ ก็เกือบจะเป็นครึ่งวงกลมนะครับ เขางอพองอเพราะเนื่องจากว่าหนึ่งได้รับ มีการกระทบกระเทือนนะครับเขาเดินทางมาจากที่จันทบุรีนะครับแล้วก็มาเพื่อที่จะปรับสภาพอากาศเขาก็สมๆเฉาๆสักนิดหนึ่งนะครับแล้วเราก็มาตัดรากเขาอีกซ้ำอีกนะครับมันจึงงอลดการคายน้ำมีปฏิกิริยาแต่4 วันผ่านไปเห็นไหมครับ ดูปลายเริ่มยืดนะครับ ปลายใบมันจะเริ่มยืดนี่คือประเด็นที่1ที่สังเกตเห็นนะครับ ประเด็นที่2นะครับ ใบเห็นไหมครับวันแรกๆใบมันจะห่อใบมันเริ่มแบแล้วนะครับเห็นไหมครับ ใบแก่พวกนี้แหละครับ เริ่มแบทุกใบ เท่าที่ผมยืนรดอยู่ผมก็สังเกตไปด้วยนะครับ ว่ามันมีความ มีการเปลี่ยนแปลงไหมมีความแตกต่างจากเดิมไหมนะครับ เริ่มแบนะครับ เริ่มแบทุกใบนะครับนั่นคือประเด็นที่2ส่วนประเด็นที่3สังเกตดูเพื่อนสมาชิกดูสังเกตใบนี้ยังบิดอยู่นะครับเห็นไหมครับ มันบิดอยู่แรกๆมันจะบิดนะครับ บิดมากกว่านี้นะครับ วันที่1ที่ผมปลูกมันจะบิดมากกว่านี้นะครับ พอณวันนี้การบิดใบนะครับ การบิดใบที่ลดการคายน้ำเขาเริ่มขยับมาเป็นเกือบจะเป็นเส้นตรงแล้วนะเห็นไหมครับเพื่อนสมาชิก ดูที่ใบเขานะครับ ก่อนหน้านี้มันจะบิดนะครับ บิดเบี้ยวเลยนะครับ บิดเบี้ยว หลังจากที่ห่อด้วยนะครับห่อเป็นเรือมันก็เริ่มแบห่อเป็นเรืออย่างนี้มันเริ่มแบ บางใบที่เป็นใบที่ยังไม่แก่จัดมันจะบิดนะครับ มันจะบิดเพื่อลดการคายน้ำนะครับ พอ4 วันผ่านไปเขาเริ่มจากบิดก็เริ่ม ดูขอบใบจาก ก็ดูประมาณเกือบตรงนะครับ ก็เกือบตรงแล้วประมาณนั้นนะครับ นั่นคือสิ่งที่สังเกตเห็นได้ก็แสดงว่าอาการแบบนี้นะครับ เขาไปในทิศทางที่ดีนะครับ ดูต้นอื่นก็เช่นกันนะครับ ครับ ก็ เริ่มกำลังแบนี่ครับเพื่อนสมาชิกแรกๆมันจะบิดประมาณนี้นะครับ แรกๆมันจะบิดเยอะประมาณนี้นะครับบิดประมาณนี้ แต่พอเขาฟื้นตัวได้นะครับ ถ้าต้นไหนฟื้นตัวได้เร็วนะครับ ไม่กระทบกระเทือนมาก ใบเขาก็จะแบคืนนะครับ ส่วนใบที่ร่วงนี่คือใบเหลืองนะครับ ใบเหลืองที่เป็นใบที่แก่จัด แล้วในช่วงที่รากเขายังไม่สามารถที่จะดูดอาหารไปได้นะครับ เขาก็จะอาศัยอาหารที่อยู่กับใบแก่พวกนี้แหละครับ เอาไปเลี้ยงยอดเลี้ยง ใบอ่อนๆของเขานะครับ แล้วก็ทำให้เขาเหลืองแล้วก็ร่วง อันนี้เป็นปกตินะครับ นั่นคือสิ่งที่สังเกตเห็น ดูอีกต้นหนึ่งครับ ต้นเตี้ยๆ <laughs> ที่เพื่อนสมาชิกถามว่า เสียบสูงเสียบต่ำนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าเป็นระบบรากอย่างนี้นะครับ เพื่อนสมาชิกไม่ต้องหาดินมาถมนะครับ ผมเคยถมนะครับผมเคยถมมันจะชะงักในการเจริญเติบโตเลย ปล่อยให้เขาลอยอย่างนี้ไม่เป็นไรนะครับ ปล่อยให้ลอยเลย แล้วไม่ต้องไปหาฟางเอามาคุมนะครับ หรือหญ้าหรือฟางก็ช่างนะครับ ไม่ต้องเอามาคุมนะครับ ไม่ต้องคุมเลย ให้เขาลอยอยู่อย่างนี้แหละครับ เพราะเราลดน้ำทุกวันอยู่แล้วมันมีความชื้นนะครับ ปล่อยเขาอาจจะร้อนบ้างก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ร้อนบ้างไม่เป็นไร เพราะผมเคยทำนะครับ ผมใช้ดินบางๆมาโรยบางๆนะครับ ดูเหมือน มันจะไม่โอเคนะครับ ผมก็ปล่อยตามธรรมชาติเขานะครับ ปล่อยตามธรรมชาติก็ให้เขาลอยอย่างนั้นนะครับ และวันนี้ผมจะมาพาเพื่อนสมาชิกมาลองเช็คดินดูนะครับ หลังจากที่ผมรดน้ำเสร็จ ดินแต่ละโคกนะครับ โคกนี้จะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ก็เป็นการเช็คดินไปในตัวตั้งแต่ปลูกมาผม ยังไม่ได้เช็คนะครับ อยู่ที่เท่าไหร่เอ่ย5 ครึ่งแล้วนะครับ <coughs> ขอไปครับ5 ครึ่งวิ่งไปที่6แล้วนะครับ เลข6นี่ครับเลข6น่าจะอยู่ที่ 6.5 นะครับ ดินเป็นดินที่เหมาะที่สุดสำหรับในการปลูกทุเรียนนะครับ ก็ถือว่าประสบสำเร็จในการที่หมักดินนะครับ อยู่ที่ 6.5 พอดีครับเพื่อนสมาชิกอยู่ที่ 6.5 พอดีนะครับ ก็ถ้าเป็นมือใหม่ก็ลองทำประมาณนี้นะครับ อย่างที่ผมพาทำนี้ก็ได้ครับ ก็ ลอง เอามาปลูก แล้วก็ ดูที่ผมแชร์ประสบการณ์ไปนะครับ ก็สังเกตทุเรียนไปด้วยกันประมาณนี้สำหรับที่มือใหม่จริงๆนะครับ ที่มือใหม่โดยเฉพาะที่เป็นแม่บ้านนะครับ ที่อยากจะปลูกสักต้น2ต้นไว้หลังบ้านก็ทำตามนี้ ผมเพิ่งปลูกได้4 วันเองนะครับ ก็สามารถจะหาทุเรียนมาปลูก แล้วก็ดูคลิปผมไปเรื่อยๆ ผมจะทำวันเว้นวันบางทีก็ถ้ามีอาการอะไรที่น่าสนใจและ ผิดสังเกตนะครับ ผมก็จะแชร์ลง ให้เพื่อนสมาชิกได้ทราบ นะครับทุกๆวันไปเรื่อยๆนะครับ อาจจะไม่ทุกวันนะครับเรื่อยๆ ก็ประมาณนี้ครับในสิ่งที่สังเกตเห็นได้ในเช้านี้ ส่วนปุ๋ยส่วนอะไรยังไม่ต้องให้ไม่ต้องใส่ใด ๆ ทั้งสิ้นนะครับ จนกว่าเดี๋ยวผมจะพาใส่นะครับ ว่าใส่ตอนไหนแบบไหนอย่างไร เดี๋ยวผมจะทำคลิป แล้วก็ทำการสังเกต ทุกๆระยะไปนะครับ ถ้ามีการเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวผมจะแชร์ การที่จะแกะไม้แกะเชือกอะไรต่างๆเดี๋ยวผมจะลงคลิปให้เพื่อนสมาชิกถือว่า ถ้าเป็นมือใหม่จริงๆไม่เคยปลูกจริงๆ ถ้าทำตามที่ผมพาทำนี้นะครับ รับรองว่า ทุเรียนเดินได้นะครับ เพราะว่าผมใช้หลักการนี้นะครับ ที่ปลูกมาก็ใช้หลักการนี้นะครับบังเอิญว่าเหลือในส่วนนี้ประมาณ 1 งานนะครับ1 งานเศษๆ นะครับเกือบ2 งานผมก็เอามาปลูกเพิ่มเติมนะครับ ก็ประมาณนี้ก็คงเช้านี้ก็คงจะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ